มา สบายดีพี่น้อง สบายดี สวัสดีพี่น้อง FC ทางไกลและทางไกล มาพี่น้องมา กินข้าวนำกันเด้อ มื้อนี้เด้อ กินข้าวกับลูกสาวเนี่ย สะดวงเนี่ย ต้มไก่พี่น้อง มา มาพี่น้องมา <laughs> พี่น้อง หน้าดำแล้วบ่อยากออกกล้องพี่น้อง สะดวงอายกล้องเลยซุมื้อนี้ ตะกี้ออก หน้าดำแล้วบ่กล้าออกกล้อง ปิ้งหมู มาพี่น้องมา ซุปงูสิงนี่พี่น้อง นี่ ได้งูสิงมาวันนี้พี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง นี่ ต้มซุปงูสิง สะดวงบ่กินงูเลยพี่น้อง กินผู้เดียวพี่น้อง แบ่งกันไปเลยกับซุมพี่น้อง พี่น้อง ได้นำกัน ดำนา กำลังลงดำนาตอนแลงพี่น้อง เฮ็ดในคลองก็เลย เอา มาพี่น้องมา กินข้าวนำกัน ลูกสาวก็ได้ เบิ่งพี่น้อง ลูกสาวเนี่ย นั่งได้พี่แนมหน้าเพาะ สวัสดีกล้องไหมลูก โอ้ กล้อง แนม มึงแนมไป โอ้โห แนมเบิ่งเพาะ มาพี่น้องมา กินนำกันเด้อ อย่าเลย
กินก่อน
โอ้โห กินข้าวแลงพี่น้อง มื้อนี้ฝนบ่ตก หน้ากระดำกระแดงพี่น้องเอ้ย เห็นนะ ออกแผ่นพี่น้อง เอามาแต่บ้าน สาว ขี้ดื้อครับพี่น้อง น้องลิ้นขี้ดื้อครับพี่น้องเอ้ย เอาเข้าไปลูก ลิ้นเลย แม่ของลิ้นสนใจยังไง คนขี้ดื้อ ต้มไก่พี่น้อง จ้างคนสองมื้อละ แล้วต้มไก่เขากินพี่น้อง
ประมาณนั้น
ລູກສາວກຳລັງກິນນົມເກັ່ງ.
จะแต่มัน
ຂີ້ດື້ ຄົນຂີ້ດື້.
ໄປນະ.
ເອົາລູກ ເອົາ ອາລິນຂີ້ດື້ອັນນີ້ນະ ຄົນຂີ້ດື້.
ສຸກແລ້ວນີ້ ມາ ລ້າງມືກ່ອນ ມາ ມາ ມາ.
ຢາກນຳພໍ່ ລົບໄໝລູກ? ຮັກອີຢັນນັ່ງພີ່ນ້ອງ ລົບໄໝລູກ? ນັ່ງດີ ນັ່ງດີລູກ. ກິນເຂົ້ານຳພໍ່ບໍ່? ເອົາບໍ່ເຂົ້ານະ ຈົກເອົາເອງ ຈົກກິນເອງອະ ຈົກກິນ ຈົກກິນອະ. ຈົກກິນເຂົ້າ ກິນເທື່ອລະເມັດ ຫຍ້ຳເອງພີ່ນ້ອງ. ຈົກຄຳໃຫຍ່ລູກເດີ. ສາວຂີ້ດື້. ດຶງໄປໃສ? ຈົກຈັກໜ້ອຍລູກ ຈະຈົກຫຼາຍເດີ. ເອີ ສ່ຳນັ້ນແຫຼະ ເອີ ເອີ ເອົາເທື່ອລະເມັດເດີ. ຈົກຫຼາຍ. ຍັງຈະກິນນ້ຳ. ກິນເຂົ້າເມັດດຽວກິນນ້ຳເລີຍ. ກິນເຂົ້າຈີ່ພີ່ນ້ອງ. ລາກໄປໃສນະ ຊິລາກໄປໃສ? ມັນແຮງແທ້ໄອ້ນ້ອຍນີ້. ຢ່າເຮັດລູກ ຢ່າເຮັດ. ຈົກເອົາເຂົ້າ ຈົກເອົາ ຈົກເອົາອະໄລກິນໄວ້. ກິນເປັນບໍ່? ເອົາເທື່ອລະເມັດເດີ. ຢ່າເອົາຫຼາຍເດີ. ຈົກເອົາເທື່ອລະເມັດ. ເອີ ຈະເອົາຫຼາຍ ຈະເອົາຫຼາຍລູກ ມັນໄປຖອດຄໍ ຢ່າເອົາຫຼາຍ. ເບິ່ງ ພໍເອົາອອກ ມັນຫຼາຍໂພດນະ ເບິ່ງ ມັນຫຼາຍໂພດນະ. ເອົານ້ອຍໆ <laughs> ເອົານ້ອຍໆ ເອີ ສ່ຳນັ້ນແຫຼະ. ກິນ ກິນເດີ. ໃຫຍ່ໆໄວ້ ເອີ ກິນເອງ ເອີ. <laughs> ກິນລູກ ກິນ. ປ້ອນນີ້ກິນຍາກ ໃຫ້ແຕ່ກິນເອງພີ່ນ້ອງ. ນະ.
9 เดือนเต็มเลยพี่น้อง เอาทีละหน่อยลูก เออ แขวเฮากะป่ง อยากกินตัวน่ะ เป็นอยู่พอไปลิ้นตัวนี้ กินข้าวอย่าลิ้น กินข้าวลูก จกเอาข้าวนะ เอาไปแกมนะ เครื่องเฮีย เอาน้ำบ่ เอาน้ำบ่ เอานมหรือเอาน้ำ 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 เอานมหรือเอาน้ำลูก เอานมหรือเอาน้ำ เอาน้ำ เพิ่นแนมกล้องพุ้น เอ้ย แนมกล้องพุ้น เออ โอ้ ตบมือ ตบมือ แนมไปกล้อง เออ ตบมือ ตบมือเร็ว ตบมือกล้องเร็ว ตบมือใส่กล้องเร็ว ผู้แนมกล้องเร็ว ตบมือ สวัสดีได้ไหม เฮ้ย คนนี่ยังนี่ ย่ำลูก ย่ำ <laughs> เอานมหรือเอากล้องนี่ เอานมหรือเอาข้าวนี่ เอาบ่น้ำนี่ เออ เออ หวัดดี หวัดดีกล้อง หวัดดีกล้อง บ๊ายบายแม่ลูก บ๊ายบายแม่ เบิดอ่ะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อ ผู้ใดเบิ่งอย่าลืมฝากกดแชร์กดติดตามนะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวพี่น้อง บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายกล้องเร็ว บ๊ายบาย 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 หูบายกล้อง เนี่ย บ๊ายบาย เอ้ย บ๊ายบาย <laughs> บิดหน่อย เอ้ย เนาะ กินข้าว